สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมเหรียญเม็ดแตงเล็กๆของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพนะครับ ที่จัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับเพื่อนๆ เป็นเม็ดแตงที่แกะพิมพ์ออกมาได้สวยคมชัดมากๆนะครับ เหรียญนี้ผมไปได้มาแบบเขาเลี่ยมเก่ามาแล้วก็หักที่หูเสียหายไปแล้วนะครับ เหรียญก็เป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับ ที่ไม่มีห่วงหูเหรียญนะครับ เนี่ยนะครับ เขียนว่าพระมงคลเทพมุนีนะครับ ด้านหลังก็จะมีวาระในการจัดสร้างนะครับ เหรียญเนี่ยจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ในตอนนั้นก็คือเป็นรุ่นอัญเชิญรูปหล่อทองคำของหลวงพ่อสดพระมงคลเทพมุนีนะครับ สดจันทสโรเนี่ยเพื่อประดิษฐานนะครับ ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ระหว่างวันที่ สองถึงหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ หลวงพ่อสดนะท่านละสังขารไปตั้งแต่เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสอง นะครับ ก็ไม่ทันท่านนะครับ แล้วก็อายุตอนนั้นในการละสังขารของท่านก็คือประมาณ เจ็ดสิบสี่ถึงเจ็ดสิบห้า ปีในช่วงช่วงนั้นนะครับเพื่อนๆ เหรียญนี้ก็จัดสร้างในวาระที่ถัดมาจากที่ท่านละสังขารไปแล้วประมาณสัก สี่สิบ กว่าปีนะครับ อ่า เนี่ยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงพ่อครึ่งองค์นะครับ แกะบล็อกสวยมากๆนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีคำว่าพระมงคลเทพมุนีเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ทำให้เรารู้ว่าเป็นรูปของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ อาจจะเลี่ยมมาแล้วก็หักเนี่ยนะครับ แต่ว่าข้อดีนะครับของการเลี่ยมเดิมมาเนี่ยก็คือว่าทำให้สภาพผิวด้านในเนี่ยไม่โดนอากาศแล้วก็ไม่เกิดออกซิเดชันทำให้รักษาสภาพผิวไว้ยังเป็นทองแดงผิวไฟสวยแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นรูปเจดีย์แล้วก็มีคำบรรยายต่างๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาอ่านกันอีกทีนะครับ ว่าจะสร้างอะไรยังไงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปลงในรายละเอียดของเหรียญกันเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับ เริ่มจาก อ่า นี่ด้านหน้านะครับ ส่องผ่านกรอบที่เป็นขุ่นมัวอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ แต่เส้นต่างๆนะครับ บนพื้นผิวเหรียญนี่คือแกะแบบคมชัดมากๆเห็นไหมครับ เส้นผมนะครับ นี่ขนาดผ่านเลี่ยมนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหม จมูกโด่งๆนะครับ เม็ดตาต่างๆคมชัดนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ มีเส้นเสี้ยนตรงแบบ ห่างตาที่ติดกับจมูกเนี่ย เป็นเส้นแบบ ชัดเลยนะครับ คมลึกอยู่ด้านในเลยนะ แล้วก็ผิวก็เป็นแบบนี้นะครับ ลุ้งฟ้าเขียว เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เนื่องจากเหรียญก็ประมาณสักสิบกว่าปีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ปีนี้ ห้าแปด ก็ประมาณสัก อ่า สิบสาม ปีนะครับ เนี่ยนะครับ ลงมาข้างล่างสุดเนี่ยก็จะมีข้อความนะครับ เนี่ยนะครับ พระมงคลเทพมุนีนะครับ นะครับ เห็นไหมครับมีเส้นกระจายตัว เหรียญอาอารมณ์เหมือนเป็นแอ่งแอ่งนะครับ ลงไปนะ เนี่ยครับเห็นไหมชัดแจ๋วเลยเห็นไหมครับเส้นตรงที่ ขวามือของเราอะนะเมตตาขวาแล้วก็ลงมาเนี่ยก็จะมีเส้น ต่างๆสวยงามนะอ่าเดี๋ยวผมซูมอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับในวาระการจัดสร้างของเหรียญนี้นะครับ อ่าเนี่ยนะครับ เหรียญก็จะมีข้อความบรรยายด้านกะตรงกลางก็จะเป็นตัวแบบเจดีย์แล้วก็เปล่งรัศมีนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านกันนะครับว่าเขาเขียนว่ายังไงบ้างนะครับ <coughs> อ่าเนี่ยนะครับ อัญเชิญ รูปหล่ออ่าเห็นไหมเป็นเห็นการกระจายของเนื้อโลหะที่วิ่งไปที่ด้านข้างครับเป็นเส้นๆเลยนะครับเนี่ยนะครับรูปหล่อทองคำนะครับ พระมงคลเทพมุนีนะครับเนี่ยนะ แล้วก็เป็นในวงเล็บนะครับก็คือ อ่าเนี่ยนะครับ สด จันทสโลนะครับอ่าข้างบนก็แบบนี้นะครับ ส่วนตรงใกล้เจดีย์ก็จะบอกวันที่นะครับในการอัญเชิญนะก็คือเนี่ยนะครับ สองถึงหก เมษายนนะครับ แล้วก็พศนะ นี่นะครับสองห้าห้าห้านะครับอ่า อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเพื่อนนะตามสภาพนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็ มีข้อความอีกชั้นหนึ่งนะครับ ล่างสุดเนี่ยก็เขียนว่าประดิษฐ์ประดิษฐานนะครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะเนี่ยนะครับ นี่นะ อ่า ประมาณนี้เดี๋ยวลองซูมดูสักนิดนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ อัญเชิญรูปหล่อทองคำนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะ สภาพเหรียญก็คือเนื่องจากเขาเลี่ยมเดิมเก่ามานะครับ เลยทำให้เหรียญเนี่ยค่อนข้างรักษาสภาพผิวไว้ได้ดีเลยนะครับถ้าเราแกะ เอาพลาสติกเก่าออกแล้วก็ ออกมาก็จะได้เหรียญที่มีความสวยงามนะครับนี่นะ เดี๋ยวผมจะลองดูอีกทีนิดนึงนะครับก่อนจบคลิปนะ นี่นะครับเห็นไหมหน้าหลวงพ่อแกะสวยมากๆนะครับเหรียญนี้นะ นี่นะครับ เส้นต่างๆนะครับที่อยู่ในส่วนลึกนี่คมชัดเลยนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญหลวงพ่ออีกเหรียญหนึ่งที่สวยเลยนะ ถึงจะเล็กนะครับ แต่เก็บรายละเอียดได้อย่างดีเลยนะเพื่อน เนี่ยนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ สั้นๆกับเหรียญของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำพระมงคลเทพมุนีนะครับ ที่จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวาระที่อัญเชิญรูปหล่อทองคำของท่านนะครับ ประดิษฐานณวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ เมื่อวันที่ สองถึงหก เมษายนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนขอบคุณครับ สวัสดีครับ